ขอให้เวลานี้เป็นช่วงเวลาของคุณอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์ ที่กำลังปั้นแบรนด์ของตัวเองให้เป็นที่รู้จัก หรือเป็นผู้ประกอบการร้านเล็กๆ ที่เพิ่งเริ่มต้นก้าวแรกในเส้นทางธุรกิจ ขอให้คุณได้หยุดนิ่ง หายใจเข้าลึกๆ และใช้โอกาสนี้พูดคุยกับตัวเองอย่างลึกซึ้ง เพื่อสั่งจิตให้ลูกค้าใหม่ๆที่ดีและพร้อมซื้อหลั่งไหลเข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดาย โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเหนื่อยและไล่ตามพวกเขาอีกต่อไป ในค่ำคืนนี้เราจะมาปลุกแม่เหล็กดึงดูดลูกค้าที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวคุณ ให้ตื่นขึ้นมาอย่างเต็มพลัง เพราะแท้จริงแล้ว ลูกค้าไม่ได้มาหาคุณเพียงเพราะโพสต์ขายสินค้าที่สวยงาม หรือการตลาดที่ชาญฉลาดเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขามาด้วยพลังของจิตที่คุณส่งออกไปต่างหาก พลังนี้มีอำนาจมหาศาลในการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตและธุรกิจของคุณ เปิดรับพลังแห่งการดึงดูด ก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามาหาคุณ จิตใจของเราต้องพร้อมที่จะเปิดรับซะก่อน ลองนึกภาพดูสิคะ หากจิตใจของเราถูกปิดกั้นด้วยความกังวล หรือความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง การดึงดูดสิ่งที่เราต้องการก็เป็นเรื่องยาก ราวกับมีกำแพงมองไม่เห็นขวางกั้นอยู่ แต่หลายครั้งเหลือเกินที่เราปล่อยให้ความเชื่อที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใต้สำนึกของเรา แสดงออกผ่านคำพูดที่เราอาจคิดว่าไม่สำคัญ หรือเป็นเพียงความคิดเล่นๆเท่านั้น คำพูดเหล่านั้นได้สร้างภาพลบและจำกัดศักยภาพของเราโดยไม่รู้ตัวเช่น ขายของมันยากจริงๆนะช่วงเนี้ย เศรษฐกิจไม่ดี คนไม่ค่อยมีตังค์หรอก ไม่กล้าซื้อแพงๆ โพสต์ไปก็ไม่มีคนเห็นหรอก ยอดไลค์ก็น้อย เราขายของไม่เก่งเท่าคนอื่นเลย ไม่มีความมั่นใจ ทำยังไงก็ไม่ปังเหมือนคนอื่นเขา ของของเรามันคงไม่ถูกใจใคร คำเหล่านี้แม้จะฟังดูไม่ร้ายแรง และเราอาจจะคิดว่าเป็นเพียงความคิดชั่ววูบ หรือบ่นเล่นๆเท่านั้น แต่มันคือการสั่งจิตไปแล้วแบบไม่รู้ตัว และสิ่งที่สำคัญคือ พลังของจิตมันทำงานอยู่ตลอดเวลา แม้คุณจะไม่รู้ตัวก็ตาม จิตใต้สำนึกของเราจะรับรู้และประมวลผลคำพูดเหล่านี้อย่างซื่อตรง และส่งเคลื่อนพลังงานออกไปสะท้อนสิ่งที่คิด ซึ่งอาจส่งผลให้สิ่งที่เราคิดนั้น กลายเป็นความจริงที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ในค่ำคืนนี้เราจะมาพลิกสถานการณ์ เราจะเปลี่ยนคำพูดที่เคยปิดกั้นตัวเองเหล่านั้น ให้เป็นคำที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งการดึงดูด ดึงดูดคนที่ใช่ ลูกค้าที่มองเห็นคุณค่าอย่างแท้จริงในสิ่งที่คุณนำเสนอ ลูกค้าที่ชื่นชมในสิ่งที่คุณทำและพร้อมที่จะสนับสนุนคุณ ดึงดูดคนพร้อมซื้อ ลูกค้าที่ต้องการสินค้าหรือบริการของคุณอย่างแท้จริง และพร้อมที่จะตัดสินใจซื้อโดยไม่ลังเล ไม่ใช่แค่ถามแล้วหายไป ดึงดูดลูกค้าที่คุณไม่ต้องพยายามวิ่งหา เพราะเขาจะวิ่งเข้ามาหาคุณเองอย่างเต็มใจและตั้งใจ ราวกับถูกดึงดูดด้วยแรงแม่เหล็กอันมองไม่เห็น การเข้าสู่ภวังค์แห่งความสำเร็จ เอาละค่ะ ได้เวลาแล้วที่จะเริ่มต้นการเดินทางภายในสู่การเปลี่ยนแปลง ขอให้คุณหาที่นั่งสบายๆ หรือนอนลงในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่ค้างคาอยู่ในใจ ปิดโทรศัพท์มือถือหรือสิ่งรบกวนใดๆที่อาจทำให้คุณเสียสมาธิ ให้ร่างกายของคุณจมดิ่งลงสู่ความสบาย ตอนนี้หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนออกช้าๆ ช้าๆ ยิ่งช้าเท่าไหร่ยิ่งดี รู้สึกถึงลมหายใจที่เคลื่อนผ่านร่างกายของคุณ จากปลายเท้าขึ้นสู่ศีรษะ และจากศีรษะลงสู่ปลายเท้า สัมผัสถึงความผ่อนคลายที่ค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่วทุกส่วนของร่างกาย ทำแบบนี้อีก3 ครั้ง เพื่อนำพาตัวเองเข้าสู่ภวังค์แห่งความผ่อนคลายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แต่ละลมหายใจเข้า คุณรู้สึกถึงพลังบวกที่เข้ามา แต่ละลมหายใจออก คุณปล่อยวางความกังวลและความเครียดออกไป ในระหว่างที่คุณอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายนี้ ขอให้คุณตั้งใจฟังคำพูดต่อไปนี้อย่างลึกซึ้ง และพูดตามในใจของคุณ หรือจะกระซิบเบาๆออกมาก็ได้ค่ะ ขอให้คุณรับรู้และรู้สึกถึงคำเหล่านี้อย่างแท้จริง ปล่อยให้มันซึมซับเข้าสู่ทุกอนูของจิตใจ พูดช้าๆ ชัดๆ มีจังหวะเว้นวรรคและเน้นเสียงค่ะ ลูกค้าที่ใช่กำลังเดินเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง คนที่ต้องการของฉันกำลังตามหาฉันอยู่ และจะพบฉันในไม่ช้า ฉันคือแม่เหล็กที่ทรงพลัง ดึงดูดลูกค้าที่รักในสิ่งที่ฉันทำ และเห็นคุณค่าในผลิตภัณฑ์ของฉัน ฉันขายด้วยความจริงใจ ด้วยความรักในสิ่งที่ทำ และลูกค้ารู้สึกถึงพลังบวกนี้ ฉันมั่นใจในคุณค่าและราคาที่ฉันตั้งไว้ ซึ่งสะท้อนถึงคุณภาพและความพยายามของฉัน ฉันขอบคุณลูกค้าทุกคน ทั้งลูกค้าเก่าที่สนับสนุนฉันมาโดยตลอด และยินดีต้อนรับลูกค้าใหม่ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ยอดขายของฉันเพิ่มขึ้นอย่างธรรมชาติ เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ฉันไม่ต้องพยายามวิ่งตามใคร เพราะฉันคือพลังแห่งความสำเร็จ พลังที่ดึงดูดทุกสิ่งที่ฉันต้องการ หยุดนิ่ง รับความรู้สึกเหล่านี้ให้เข้าสู่ใจลึกๆ ให้คำพูดเหล่านี้ก้องกังวานอยู่ในจิตใจของคุณ ปล่อยให้จิตใต้สำนึกของคุณ ประมวลผลคำพูดเหล่านี้ให้กลายเป็นพลังแม่เหล็กอันมหาศาล พลังนี้จะส่งคลื่นความถี่สูงแห่งความมั่นใจและความสำเร็จออกไปยังจักรวาล และกลับมาในรูปของลูกค้าที่พร้อมซื้อ ที่เข้ามาร่วมสร้างความสำเร็จไปพร้อมกับคุณ จินตภาพแห่งความมั่งคั่ง ตอนนี้ขอให้คุณลองจินตนาการภาพนะคะ ภาพที่ชัดเจนมีสีสัน และมีชีวิตชีวาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ให้ภาพนั้นปรากฏอยู่ตรงหน้าคุณ จินตนาการว่าคุณกำลังนั่งอยู่ที่หน้าร้านของคุณ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าจริงที่มีผู้คนเดินผ่านไปมา หรือหน้าเพจออนไลน์ที่คุณดูแลอยู่ คุณได้ยินเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นเรื่อยๆ ติ๊ง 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 มันเป็นเสียงที่ไพเราะราวกับเสียงดนตรีแห่งความสำเร็จ มีข้อความเข้ามามากมาย ลูกค้าส่งข้อความเข้ามาถามข้อมูลสินค้า สอบถามรายละเอียด พูดคุยกับคุณอย่างเป็นมิตร และตัดสินใจซื้อในที่สุด คุณเห็นออเดอร์เด้งขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจำนวนพอดีพอดีที่คุณสามารถจัดการได้โดยไม่รู้สึกว่ามากเกินไป ไม่รู้สึกท่วมท้น แต่เป็นปริมาณที่ทำให้คุณยิ้มออกมาอย่างมีความสุข มีความสุขกับทุกออเดอร์ที่เข้ามา คุณเห็นชื่อลูกค้าใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน พวกเขาเพิ่งค้นพบคุณ และพร้อมที่จะเป็นลูกค้าประจำของคุณ คุณรู้สึกขอบคุณพวกเขาจากใจจริง คุณตอบลูกค้าด้วยความสุข ด้วยความกระตือรือร้น ด้วยรอยยิ้มที่ปรากฏบนใบหน้าของคุณ แม้จะอยู่หน้าจอ รอยยิ้มนั้นก็ส่งผ่านไปยังลูกค้าของคุณได้ คุณแพ็คสินค้าแต่ละชิ้นด้วยความเบิกบานใจ ด้วยความใส่ใจ ทุกกล่องที่คุณแพ็คคือการส่งมอบความสุขและความพึงพอใจให้กับลูกค้าของคุณ คุณรู้สึกถึงความภาคภูมิใจในสิ่งที่กำลังทำ และในขณะที่คุณทำสิ่งเหล่านี้ คุณรู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่ปลดปล่อย ความรู้สึกที่ว่า ฉันไม่ต้องวิ่งหาใครอีกต่อไป เพราะคนที่ใช่จะมาเอง มันเป็นความรู้สึกที่สงบและมั่นคง ปราศจากความเร่งรีบหรือความกังวล คุณเริ่มรู้สึกถึงพลังนี้แล้วใช่ไหมคะ พลังแห่งการดึงดูด พลังแห่งความมั่นใจ ความสุขและความจริงใจ พลังที่ส่งออกมาจากภายในตัวคุณ พลังแบบนี้คือพลังที่ลูกค้ารู้สึกได้ ไม่ว่าจะผ่านการสื่อสารทางใดก็ตาม ไม่ว่าจะผ่านโพสต์ของคุณ คำพูดของคุณ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่คุณส่งออกไป และมันจะดึงดูดพวกเขาเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามตะโกน ไม่ต้องแข่งขันอย่างดุเดือด ไม่ต้องลดราคาเพื่อแย่งลูกค้าอีกต่อไป คลื่นพลังงานสู่เช้าวันใหม่ จำไว้นะคะว่า สิ่งที่คุณได้ทำในค่ำคืนนี้คือการตั้งคลื่นจิตของคุณให้พร้อมรับพลังงานใหม่ๆ ทุกเช้าเมื่อคุณตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ ขอให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความรู้สึกนี้ ความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ความเปิดกว้าง และความเชื่อมั่นว่าลูกค้าที่ดีที่สุดกำลังจะเข้ามาหาคุณ พวกเขาพร้อมแล้วที่จะพบคุณ พรุ่งนี้อาจมีลูกค้าใหม่ๆรอคุณอยู่แล้ว เพราะคุณได้เริ่มต้นสั่งจิตในค่ำคืนนี้แล้ว และจิตของคุณกำลังทำงานเพื่อดึงดูดสิ่งเหล่านั้นมาให้กับคุณ ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่สงบ และเต็มไปด้วยพลังอันดีงาม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ที่เปี่ยมไปด้วยโอกาสและความสำเร็จอันไร้ขีดจำกัด